ดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาท32205การพูดต่อหน้าประชุมชนของครูณภัทร เฮงสิริ เรื่องการพูดสุนทรพจน์ ในหัวข้อเรื่องการรู้จักให้และแบ่งปัน คือความงามในสังคมมนุษย์ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมพูนุชไทยสม เลขที่ 29 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/9ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ การให้ในความหมายของการหยิบยื่นบางสิ่งบางอย่าง แก่ผู้อื่นที่กำลังขาดหรือด้อยกว่า โดยไม่ต้องรอคอยให้ถึงวันที่ตัวเองนั้นมีเหลือเฟือ การให้นั้นสามารถทำได้เสมอค่ะ โดยไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ร่ำรวยเหลือล้น เพราะเรานั้นสามารถให้ผู้อื่นได้ในหลายนัย การให้เป็นเรื่องของจิตใจ ซึ่งไม่ใช่เรื่องของวัตถุ วัตถุเป็นเพียงสื่อเท่านั้นที่นำไปสู่ความรู้สึกทางด้านจิตใจของทั้งผู้ให้และผู้รับ เช่น การแสดงออกซึ่งความรัก ความห่วงใย ความปรารถนาดี ด้วยการพูดจากันดีๆ แบ่งปันความรู้ ทักษะที่ดีให้กันก็เป็นการให้ การแบ่งปันข้าวของหรือการบริจาคทรัพย์ก็เรียกว่าการให้ ความรู้ โอกาส และกำลังใจก็เป็นสิ่งที่เราสามารถมอบให้ผู้อื่นได้ค่ะ ถ้าหากพูดถึงการให้ คนส่วนใหญ่อาจนึกถึงวัตถุ สิ่งของ และคิดว่าการหยิบอะไรให้กับใครสักคน หมายถึงการมีสิ่งของที่จับต้องได้ หลายคนจึงให้ก็ต่อเมื่อถึงวันที่มีข้าวของเหลือเฟือ แต่การให้ที่ง่ายที่สุดสำหรับเราคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่สามารถทำให้โดยไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ตัวเองนั้น มีสิ่งของเหลือเฟือหรือเหลือใช้ นั่นก็คือการให้กำลังใจค่ะ การให้กำลังใจเป็นหนึ่งในการให้ที่งดงามที่สุดอย่างหนึ่ง และดอกผลของมันก็มีพลังมากกว่าที่เราคิด เมื่อใครคนใดคนหนึ่งล้มลง หรือหมดสิ้นกำลังใจ การที่มีใครสักคนเข้ามาใกล้ๆ อยู่เคียงข้าง ส่งมอบกำลังใจให้กัน มันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนที่กำลังล้มหรือสิ้นหวังค่ะ เราสามารถให้ด้วยการหยิบยื่นกำลังใจแก่คนรอบข้าง แค่คำพูดดีๆสักคำในวันที่เขากำลังอ่อนแอ หรือแค่รอยยิ้มในวันที่เขานั้นหกล้ม การให้ของเราก็สามารถส่งต่อความหวังได้ไม่รู้จบ คุณค่าที่งดงามที่สุดของการให้ คือการที่ไม่ได้หยุดความสุขอยู่แค่เพียงผู้รับ แต่การให้มักเป็นจุดเริ่มต้นของการส่งต่อโดยนัยของการขอบคุณในฐานะที่เคยได้เป็นผู้รับ การให้จึงเป็นสะพานแห่งการให้ที่ไม่สิ้นสุด ที่สามารถช่วยให้สังคมนั้นน่าอยู่และงดงามขึ้นได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การให้หรือการแบ่งปันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่หลายๆ คนอาจเคยได้ยินประโยคนี้ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ความเมตตาสงสารและยินดีที่จะช่วยผู้อื่นนั้นถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่บางครั้งความใจดีที่มากเกินไปก็ส่งผลเสียต่อตนเอง อย่างที่เรานั้นคาดไม่ถึง เพราะบางคนเคยชินกับความใจดีของเรา จนทำให้มองข้ามความใจดีและสิ่งดีๆ ที่เราเคยมอบให้ เราจึงควรให้และแบ่งปันอย่างมีสติ สวัสดีค่ะ